องฝูงต่างมาดูรายการสุขสันต์นะฮะวันนี้พบกับผมแอดแมนอีกเช่นเคยนะฮะ ก็ ผมไปเจอคลิปต่างชาติมานะก็เลยอยากลองทำตามนะไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำได้หรือเปล่า เอ่อดันนี้คือดันน้องแมงมุมระดับ hard นะฮะ ดันแมงมุม hard เนี่ยเขาบอกว่าให้วิ่งกระโดดกระโดดเนาะในคลิปต่างชาติที่ผมไปเจอมานะเขาบอกว่าให้วิ่งแบบวิ่งโดดๆอ่ะ เดี๋ยวลองดูก่อน ไม่รู้จะได้เรื่องว่าให้วิ่งแบบวิ่งโดดวิ่งโดดวิ่งโดดจะหลบหมาได้ดี อ่าโอเค เอ่อก่อนอื่นเราต้องเตรียมยาฮิลก่อนนะฮะซึ่งดันนี้ต้องใช้ยาฮิลเป็นยาฮิลแบบนี้ฮะเป็นหลอดใหญ่ ก็คือเป็น long act อ่า long acting activator นะฮะเตรียมยานี้เอาไว้นะครับ เพราะว่าถ้าจะลงบอสนี้ต้องใช้ยานี้เนาะ ยายาฮิลปกติไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะฮะเพราะว่ามันจะฮิลไม่ทัน อาวุธที่เตรียมมามีอาวุธอะไรบ้างนะฮะอาวุธที่เตรียมมามีของผมเป็นเอ่อเนี่ยฮะ เอส เอ็ม จี นะแล้วก็สไนกระบอกหนึ่ง อ่ะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวมาลุยกันเลยดีกว่า เขาบอกว่าให้วิ่งกระโดดโดดๆนะฮะวิ่งโดดวิ่งโดดวิ่งโดด อ่ะมา แบบว่าวิ่งโดดอ่ะ แบบอ่า hobby อ่ะ hobby จะมีหมาตามใช่ไหม เวลาหนีหมาให้วิ่งโดดๆเอาฮะ วิ่งฮะวิ่งโดดฮะวิ่งโดด วิ่งโดดเอาฮะประมาณนี้ กิ้งฮะหลบ ทำพ่นใหญ่ฮะ อู้เกือบโดนละ โอ้อันนี้ต้องวิ่งโดดละ หลบก่อน มาแล้ว วิ่งแล้ววิ่งโดดวิ่งโดดหลบหมาก่อน ถ้ามันพ่นใหญ่ให้กิ้งฮะ โอ้จะตายแล้ว หิวเลือดก่อน ไอหมานี่น่ารำคาญจริง โดนหลบ ไอหมาข้างหลังนี่น่ารำคาญสุดละ บอสไม่ค่อยน่ากลัวแล้วตอนเนี้ย ไอหมาข้างหลังนี่น่ารำคาญสุดละจริง ตัวหนึ่ง stamina หมด stamina หมดไอ้เหี้ยไอ้ตัวข้างหลังนี่ก็ตามกูจังเลย ต้องกิ้งหลบฮะถ้ามันพ้นอย่าให้กิ้งหลบฮะ ไอ้ตัวข้างหลังนี่รำคาญสุดแล้วเฮ้ย อยู่เรื่อยกัน โอ้โดนสับตรงหน้าเลยโอ้ โดดแล้วโดดวิ่งหนีโดดแล้ววิ่งโดดวิ่งโดดแล้ว เติมกระสุนแป๊บนึง เอ้ยเอ้ย เอ้ยไอตัวข้างหลังจะตามมา ไอตัวข้างหลังนี่เกะกะเอ้ย โดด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 จ้ำโดดจ้ำจ้ำโดดโดดยิง โอ้ยเกือบไปแล้ว โอ้ยอมตะแล้วบอสอมตะแล้ว ถ้าบอสอมตะก็ต้องวิ่งกันอย่างนี้ฮะ วิ่งวิ่งวิ่งไป เซอร์บอเดียวมี <laughs> เตรียม snipe ออกมาฮะคือเราโดนพิษใช่ไหมให้ใช้ snipe ออกมาฮะเขาบอกว่าให้ activate ฮะกด E เพื่อชาร์จปืน บอกเงี้ยฮะ อ่า activate ปืน แล้วเราจะไม่โดนพิษนะฮะอืมประมาณนั้นเห็นเขาว่างั้นอะ ไอเชี่ยแต่โดนใหญ่ตัวแล้วลูกน้องมาเต็มเลย อย่ามาอยู่กับกุ้งอย่ามาอยู่กับกุ้ง อย่ามาอยู่กับกุ้งกุ้งอย่ามาอยู่กับกุ้งตอนนี้โอ้โดนใหญ่ เชี่ยสวยแล้วสวยแล้วกูตายแน่โดนลูกน้องเนี่ยแหละโอ้แมงมุมพ่นใยโอ้แตก สรุปก็คืออ่าถ้าเกิดพิษออกมานะฮะมันปล่อยพิษนะฮะให้ทำการใช้ปืนสไนนะฮะกดกด skill มันเพื่อ buff Fortress Warfare นะฮะ พอ buff เสร็จปุ๊บมันก็จะไม่โดนพิษนะฮะไม่โดนพิษเนี่ยฮะแต่ว่า ใยแมงมุมน่ารำคาญมากเลยอ่ะ มันพ่นใยได้น่ารำคาญมากเลย มา เขี่ยลูกจ๊อกก่อนเลย เมื่อกี้ที่กูแตกเพราะลูกจ๊อกนี่แหละแม่ง ไอ้ลูกจ๊อกน่ารำคาญ ต่อไปเคลียร์ตัวแม่ต่อ เอ้ยไอ้ไอ้หมา หมานี่น่ารำคาญสุดละ วิ่งวิ่งโดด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 อย่าไปโดนมัน โอ้ยแฟดแฟดแสบตาแสบตา วิ่งโดดก่อนหนี ยิง วิ่งหลบ โอ้ยโดนจนได้สเวตมารัวๆฮะ พอใหญ่แล้วก็จับเราแล้วก็โอ้โดนสับกิ้งหลบหิว ไอหมาน่ารำคาญโอ้ยวิ่งตามกูเป็นแบบ หมาติดตีน ยิง โอ้โดนสับโดนสับตรงหน้าเลยกระเด็น หิวได้ทันไหมเนี่ยไม่ได้หิวไม่ได้หนีก่อนแล้วจุกก่อนแล้วกูจุกก่อนแล้ว จุกแล้ว หิวมายังหิว จุกจุกจุกเออ สีโหลดกระสุน กระสุนนี่โหลดสีฟ้า จึ๊บกิ้งโอ้โหหมาข้างหลังทำให้กูไม่ได้ยิงสักทีหนึ่ง ไอหมากระเป๋าเอ้ยตามกูอยู่ได้โอ้โอ้ยกระเด็นกระเด็น เดี๋ยวกระสุนแป๊บ น่ารำคาญยิงทิ้งแม่งเลย โอ้ย โดดโดดจุกอย่างเดียวฮะตอนนี้จังหวะจุกฮะ โดดยิงก็ได้อ่ะ บอสครึ่งหลอดแล้วพ่นใหญ่กิ้งหลบ ไอ้ข้างหลังนี่น่ารำคาญสุดแล้วจริง หิวเลือดแล้วนึง ไอ้ตัวข้างหลังเนี่ยน่ารำคาญสุดแล้วพูดจริงนะ วิ่งแล้วจูก่อนนี่อ่ะ อู้เกือบแล้วจะตายเพราะไอ้ตัวที่วิ่งตามเนี่ยแหละ ตามกูอยู่ได้ ฮุดหลบ จูก่อน โหลด stamina มาหนึ่ง ฮุดหลบเกือบละ หลบใหญ่หลบใหญ่ฮะใหญ่มันอันตรายฮะ ยิงยิงอัดโอ้ยอมตะแล้ว บอยอมตะเราเข้าที่ฮะ วิ่งไปเข้าที่ของเราเลยฮะที่เราอยู่ไหน วิ่งเข้าที่เลยฮะไม่วิ่งมาตรงนี้เลย นี่แหละจุด safe zone กู ปึ๊บเอาปืนมา กด enchant ปืนทีนึงปึ๊บแบบนี้นะฮะแล้วชีวิตคุณจะสุขสันต์ เลือดเราจะเด้งขึ้นนิดนึงนะฮะ เห็นไหมเลือดเราไม่ลดเห็นไหมเออแต่ปัญหาคือลูกจ๊อกเนี่ยน่ารำคาญสุดละ อย่าให้แม่งเข้าถึงตัวเรา ชีวิตกูจะลำบากเพราะลูกจ๊อกนี่แหละ เชี่ยลูกจ๊อกมาเต็มเลยสัตว์ Safe zone กู safe zone กูอยู่ตรงนี้ เลือดไม่ลดเลือดไม่ลดเป็นไงล่ะเจ้า โดนพิษเราเลือดไม่ลดเว้ย buff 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 sniper ดีมาก buff sniper คือคือลือมาก โอเคใช้ได้แต่เราก็ยิงบอสยิงบอสเข้าเว้ยยิงบอสแม่งเลยสัตว์ ยิงบอสเข้าก็สาดกระสุนเลยครับ อีกนิดนึงอีกนิดนึง ได้เวลาสาดกระสุน ไม่ยิงไข่แต่ยิงบอสได้เลยเว้ย <laughs> มาบอสถึงเวลากูเอาคืนละมึงลงมาเดี้ยงละมากูสาดเลย จัดให้แบบสาดกระสุน โอ้ยจะตายจริงๆ ขอสาดกระสุนอีกต่อยหน่อยดิ โอ้ยไอหมาสามตัวเวนเอ้ยมันมาอีกแล้ว ยิงบอสก่อนเลย วิ่งแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแบบโดดด้วยวิ่งแบบโดดด้วยคือวิ่งแบบโดดด้วย <laughs> ไม่โดนกูหรอก <laughs> ไม่ได้แดก มึงไม่ได้แดกกูหรอกไอ้แมงมุมเอ๋ยกูจับทางมึงได้หมดแล้ว กูโดดไปวงกลมเลยโดดปิงโจ้เลยเนี่ยตอนเนี้ย กูไอตัวตามหลังนี่รำคาญสุดละ โดดปิงโจ้ต่อดีกว่าเออ โดดปิงโจ้โอ้ยแม่โอ้ยคนใหญ่คนใหญ่คนใหญ่หลบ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 โดดปิงโจ้จิงโจ้เออเออ มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกเว้ย โดดปิงโจ้อยู่ โอ้ยคนใหญ่กิ้งอ่าเกือบละเกือบละ โดดเป็นจิงโจ้โอ้ยหลบเฮ้ยเฮียโอ้ยสวยแล้วสวยแล้วติดใจโอ้โหกิ้งกิ้งหลบผิดจังหวะเฮียตายไหมเนี่ยกูเอ้ยไม่นะเออโอ้โหจุกจุก โอ้ล่วงเฮียเอ้ยพลาด <laughs> โอเค อ่ะก็ สรุปว่าคลิปนี้นะฮะก็เป็นไกด์นะแล้วก็ตายหาสองรอบ <laughs> อ่ะโอเคครับเทคนิคการสู้กับบอสนะฮะ <laughs> ผมพลาดอ่ะมันจะตายอยู่แล้วนิดเดียวเอง เทคนิคการสู้กับบอสนะฮะหนึ่งเลยก็ต้องมีปืนแรงๆสักกระบอกหนึ่งสองต้องมีอาวุธที่สามารถ buff Fortress Warfare ได้นะครับ <laughs> ขอต่อยอีกรอบเหมือนกันมา เมื่อกี้พลาดนิดเดียวอ่ะมันจะตายอยู่แล้วอีกนิดเดียวเองกูจะชนะอยู่แล้ว เดินหลบเดินหลบโดดแบบจิงโจ้ฮะโดดแบบจิงโจ้เหมือนเดิมฮะ step เดิมโดดแบบจิงโจ้ฮะ ไอตัวตามหลังเนี่ยน่ารำคาญสุดแล้วจริงนะเนี่ยเดี๋ยวดีเดี๋ยวโดดโดดมาใส่โดดมาใส่เนี่ยตายห่าเนี่ยจริง โอ้โดนโดนชักไกโดนชักไก เนี่ยท่านี้บอกเลยกูตายเรียบร้อยกูตายเพราะไอ้ท่านี้แหละ <laughs> โอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้ว อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะมาลงโซโล่โชว์ตายอีกนิดเดียวเกือบจะชนะ <laughs> อ่ะโอเคครับสรุปนะฮะว่าถ้าเกิดลงดันนี้สิ่งที่ควรมีควรมีอะไรบ้างนะมาเดี๋ยวแนะนำให้นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ของก็ต้องถึงนิดนึงแล้วก็แนะนำว่าลงคนเดียวถามว่าลงได้ไหมก็ลงได้แหละแต่มันก็จะตึงๆหน่อยก็ต้องใช้ step นิดนึงนะฮะ อ่าแล้วก็ถ้าเกิดลงกับปาร์ตี้ลงกับเพื่อนก็ลงสบายหน่อยเพราะเพื่อนช่วยยิงเนาะ อืม อ่าแล้วอาวุธที่ควรพกมามีอะไรบ้างครับอาวุธที่พกมาก็คือหนึ่งอาวุธ damage หลักของเราอันหนึ่งนะฮะแล้วก็อาวุธที่สามารถใช้ buff Fortress Warfare ได้นะฮะก็ buff เนี่ยฮะอ่า Fortress Warfare เห็นไหมครับสีเหลืองเห็นไหมเออใครที่มีอาวุธอ่าที่เป็นสาย Fortress Warfare ก็สามารถเอามาใช้ได้เนาะเดี๋ยวผมจะลองเอาอาวุธชิ้นอื่นมาลองดูไหม เออ ลองอาวุธดูนะ เดี๋ยวผมลองหาอาวุธที่แบบมี buff Fortress Warfare ดีว่ามันใช้ได้ป่ะ นอกนอกจาก sniper เดี๋ยวผมจะลองหาอาวุธชิ้นอื่นดูนะ เดี๋ยวนะ มีอาวุธอะไรป่าวะ เดี๋ยวผมลองกลับบ้านก่อน รอแป๊บนึง กลับบ้านไปเอาของแป๊บ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีอันไหนที่สามารถใช้แทน snipe ได้เปล่าเผื่อครับว่า เอ้ยพี่ ผมยังไม่มี snipe อ่ะ ผมสามารถเอาอาวุธชิ้นอื่นมา มา มา มาแทน snipe ได้เปล่า เออ แทน snipe ได้เปล่า buff Fortress Warfare เวลาแบบติดพุงติดพิษอะไรอย่างงี้ใช่ปะล่ะ อืม เดี๋ยวผมลองหาอาวุธชิ้นอื่นก่อนรอแป๊บ ผมไม่รู้ว่าเป็นเฉพาะ snipe อย่างเดียวหรือเปล่าที่แบบว่า เอ้ย พอกด buff แล้วมันไม่โดนพิษ เออ เลือดไม่ลดเนี่ย เออ เดี๋ยวผมจะลองดูก่อนแป๊บ ทดสอบ ทดสอบไง ทดสอบ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึง เพราะว่าผมขี้เกียจตัด ไม่ตัดนะฮะ คือแบบอัดยาวนะ อัดยาว ไม่ ไม่ตัด ไม่ตัดทางนั้นแหละ ขี้เกียจนะฮะ อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะไปเอาปืนก่อนนะฮะ ปืนที่มี ที่เป็นสาย เอ่อ Fortress Warfare นะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีกระบอกไหนบ้าง แต่เท่าที่ผมดูเนี่ยรู้สึกว่าจะมีก๊อกมั้ง ก๊อก เออ ผมเอาก๊อกมาดีกว่าปะ เออ ก๊อก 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 อยู่ไหนวะ กล่องอาวุธ อันนี้ปะ ก๊อกมี อันนี้เป็น shrapnel เอาไหนมี Fortress Warfare บ้างวะ เดี๋ยวหาแป๊บนึง Fortress Warfare เหรอ ก๊อกบัน shrapnel ไม่ใช่อ่ะ ต้องการ Fortress Warfare มีอันอื่นอีกปะ หาแป๊บนึง Fortress Warfare มี แอล เอ็ม จี แอล เอ็ม จี ชมพูนะ แล้วก็ snipe ที่มี Fortress Warfare อย่างอื่นอีกปะ ขอ ขออย่างอื่นนี่ลองดู อยากลองอย่างอื่นดูอะที่เป็น Fortress Warfare มีไหม เอออย่าบอกว่าไม่มีนะเว้ย ถ้าไม่มีนี่ร้องไห้เลยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมลองอันอื่นแล้วกันที่เป็น Fortress Warfare นะฮะ เอ่อ นี่มีปืน ปืนยิงระเบิดก็มี Fortress Warfare เหมือนกัน เดี๋ยวผมลองเอาเป็น แอล เอ็ม จี นี่นะฮะ แอล เอ็ม จี อันนี้นะ อืม ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ป่ะ เดี๋ยวลองดูก่อน แอล เอ็ม จี ชมพูเนาะ สมมติว่าแบบ เอ้ย ใครไม่เล่น snipe เนาะ อ่ะ ผมจะลองไป craft แอล เอ็ม จี เล่นแป๊บหนึ่ง เฮ้ย เนี่ย อยู่นี่ อยู่นี่ รอแป๊บ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปลองเอาอาวุธชิ้นอื่นดู เอ้ย มันอาจจะเป็นแบบที่ snipe อย่างเดียวหรือเปล่า หรือเป็นที่อื่นด้วย เดี๋ยวลองวันนึง นี่ อันนี้มี Fortress Warfare นะ โอเคปะ เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไง เอาขออนุญาตครับ เอาเป็นเน็ต tier หนึ่งแล้วกันนะ ผมไม่อยากจะใช้ทรัพยากรเยอะ คือเราต้องการแค่เอฟเฟกต์เฉยๆอะ เดี๋ยวมาดูกันว่าใช้งานได้ปะ เอาละ ผมใส่ละ ตอนนี้ได้ปืนมาละ อืม กระสุนไม่มี อ่ะ สักหน่อย สักหน่อย กระสุนสักหน่อยหนึ่ง กระสุนสักหน่อย แอล เอ็ม จี มา โอเค มา โอเค มา ได้กระสุนละ เกิดปืนชมพูสองกระบอกเลย อืม โอเคปะ เดี๋ยวเราไปลองตีบอสอีกรอบหนึ่งนะ ว่ามันจะ buff เฮ้ย มัน มันจะสามารถกันพิษได้หรือเปล่า คลิปนี้ไม่ได้คลิปเคลียร์บอสนะ คลิปนี้จะมา test test เฉยๆว่า เฮ้ย ไอ้ buff Fortress Warfare เนี่ย มันสามารถกันพิษได้จริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นเฉพาะ snipe อย่างเดียว อืม ปะ <laughs> ลอง ลอง ทดสอบ ทดสอบ ได้วิชามาก็ต้องมาลองนะฮะ เขาเรียกว่าลองวิชา เอาละ มา ป่ะ ลุยอีกรอบหนึ่ง เตรียมปืนแป๊บ อ่า มีตัวดักอยู่ข้างหน้าฮะ เราต้องเคลียร์มันก่อนฮะ เอ้ย เดี๋ยวหลบก่อน เอาแมงกะไซออกมา แงนแงน แงนแงน ใครจะยิงช่างแม่ง แงนแงนแล้ว ว้าว โอเค เรียบร้อย เขาเรียกว่าขับรถฝ่าเข้ามานะฮะ แบบนี้ อ่า โอเค เราขับรถฝ่าเข้ามาได้สำเร็จแล้วเราก็จะมาที่ห้องบอสแล้วอาจื๊บอีกรอบหนึ่งมา ขออีกรอบหนึ่งอยากทดสอบจริงๆว่า ปืนอย่างอื่นนอกจากสไน สไนเขียว โอเค นอกจาก เอ ดับเบิลยู อ่ะ เออ นอกจากสไนนะ มันจะสามารถใช้ได้หรือเปล่า มาดูกัน มา แมลงมุมมา มา ขออีกรอบ โอ้ น้ำกับอาหารจะหมดแฮะ กินน้ำกินอาหารก่อนไหม ผมขอเตรียมน้ำเตรียมอาหารแป๊บนึงนะ น้ำอาหารผมหมดว่ะ โอเคมา พร้อมละ เอ่อ แก้นี่หน่อยนะ เปิดมาก็ยิงแล้วฮะ วิ่งครับ วิ่งครับ วิ่งฮะ หลบไอหมาข้างหลังก่อน วิ่งกระโดดด้วยนะวิ่งวิ่งธรรมดาโลกไม่จำต้องวิ่งกระโดดด้วยนะฮะ เฮ้ยเชี่ยวิ่งไม่ได้เวน จะตายแล้วกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วเลือดกูลดไวมาก เชียร์วิ่งแล้ว โอ้โอ้โดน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  เหลืออีกทีนึงเหลืออีกทีนึง อืมโอเค วิ่งโดดต้องวิ่งโดดฮะวิ่งโดดวิ่งหนีมัน ฮุดดบหลบ วิ่งโดดหลบมัน โดดหลบก่อนอย่าอยู่ใกล้บอสไม่ดี โอ้โหหายตัวเข้ามาฟันหน้ากูเนี่ย จะได้เห็นพิษมันไหมเนี่ยกู เฮ้ยแม่งวิ่งเข้ามาใกล้กูอีกแล้ว ไม่โดนกูหรอก โอ้โดนโดนโดนไอ้นี่โดนไอ้นี่โดนท่านี้หลบยาก กูขอหลบไอ้ตัวพวกนั้นก่อน หลบไอ้สามง่าวอันนั้นก่อน โอ้ยมันก็วิ่งไวเกิน โอ้โห ตัววิ่งตามนี่วิ่งไวมาก โอ้ยมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ย ไปแล้วลอดดากไปแล้วจะตายไปเนี่ยไอตัววิ่งตามเนี่ยรำคาญสุดแล้วจริง ไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้ววิ่งวิ่ง วิ่ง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 ต่อวิ่งต่อ วิ่งต่อวิ่งต่อวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปอย่าหยุดอย่าหยุด เฮ้ย อ่าเกือบแล้วเกือบแล้ว ห่างไกลจากไอ้สามตัวนั่นเป็นดี วิ่งวิ่งดิครับรออะไรอ่ะอยู่ที่อะไรล่ะ โคตรอันตราย วิ่งแล้วก็กิ้งด้วย บอสอยู่ไหนบอสอยู่ข้างๆกูเลย โอ้ยไอตัวสามตัวนี้มันน่ารำคาญสุดแล้วจริง ต่อให้เบต้าเชื่อมึงออกไปเฮียเฮียรำคาญ โอ้ยจะตายฮาหิวเลือดแป๊บ วิ่งก่อนวิ่งก่อน หลบแป๊บ stamina หมดไอ้เหี้ย ไอ้ตัวนั้นยังวิ่งตามไม่หมดหยุดเลยเอ้ยวิ่งหนีก่อนแล้ว immune แล้ว immune แล้วมันอัปตะแล้วโอเคเข้าที่เรา อ่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะฮะว่า อ่าปืนที่เราเพิ่ง craft มาเมื่อกี้เนี่ยมันจะใช้งานได้ดีหรือเปล่าตอนนี้ผมโดนพิษเลือดลดเร็วๆฮะกดชาร์จปืน ได้เปล่ากันได้เปล่า เอ้ยกันได้เว้ยกันพิษได้โอเคเยี่ยมกันพิษได้งี้ก็สวยดีครับขอแค่มี buff Fortress Warfare แค่นี้ก็โอเคแล้วฮะ แล้วเราก็มายืนตรงนี้ฮะเราจะไม่โดนใยแมงมุมรู้สึกว่าน่าจะอย่างนั้นนะ อืมไม่โดนนะครับไม่โดนใยแมงมุมฮะ แต่ว่าลูกจ๊อกมาได้ฮะเพราะงั้นเราก็จะโดนลูกจ๊อกตายหาฮะ <laughs> เหมือนเดิมฮะเหมือนเดิม เออโอ้โอ้โอ้แตก <laughs> เฮีย แตกเหมือนเดิมนะฮะ เออ ถึงเราจะไม่โดนพิษนะฮะ ใช้ buff Fortress Warfare แล้วก็ตาม ถึงเราจะไปอยู่ขอบขอบแล้วไม่โดนใยมุมแล้วก็ตามนะฮะ ตรงนี้นะ ตรงนี้คือขอบตรงนี้ฮะ จะไม่โดนใยมุมนะ อ่า ใช้ buff Fortress Warfare แล้วเราก็ไม่โดนพิษนะฮะ แต่แมงมุมลูกจ๊อกมันก็ยังมาหาเหมือนเดิมนะฮะ ว่ายังอมตะอยู่นะ เราต้องยิงไข่มาให้แตกนะฮะ ไข่มันอืดจังวะ มาแล้วท่านี้มาแล้ว มาละวิ่งละวิ่งละ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย กูปิดคลิปแล้ว